สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คร
สวัสดีคัรับ
บ
ผมเอ็มนะครับ และคุณ
ต้นครับ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ
SIA
สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ตอนนี้เรากำลังทำการ
แอปอินเตอร์การประมูล ใครๆก็ประมูลได้นะครับ
Facebook ไลฟ์สดวันนี้วันที่อะไหรต้น
วันที่ 9 ครับผม
วันที่ 9 ชัวร์นะ
วันที่ 9 ครับชัวร์ครับชัวร์ครับ
ไม่ผิดวันโอเค วันนี้วันที่ 9 นะครับ เมษายนนะครับ วันพฤหัสนะครับ เราทำการรีวิวและไลฟ์สดในช่อง Facebook สยามอินเตอร์การประมูลนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ทำการถ่ายทอดผ่านช่อง YouTube ด้วยนะครับ ทาง YouTube ก็จะช้ากว่าเราประมาณสัก 1 วันได้นะครับ วันนี้เนื้อหาที่น่าสนใจ วันนี้นะครับ เรามาโชว์รถแม่งโคตรถูกเลย <laughs> ซึ่งประมูลพรุ่งนี้แล้ว วันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้ 11 10วันที่ 9 วันที่ 10 จะประมูลรถรายการตามที่บอกไว้ตรงนี้
วันที่ 10 ครับผม วันที่ 9
ประมูลจริง ๆนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆนะครับ ผมฝากนิดนึงทุกๆคลิปเลย กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามและกดคอมเมนต์นะครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงนะครับ คนเห็นแล้วอาจจะตกใจอ่ะเราจะมาให้ดูรถคันแรกกันครับต้น
ครับ
เดี๋ยวต้นอาจจะอธิบาย detail ไปนะ
ได้ครับ
รถคันแรกเนี่ยนะครับนะคันแรกนี่น่าสนใจมากเป็นไรต้นรถ
อันนี้เป็นโซโลน่านะครับ 1.5 นะครับ GLI
โซลูน่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวบอกลำดับก่อนต้น
อันนี้คันนี้อยู่ลำดับที่ 158 นะครับ คันที่ 158 นะครับ
158 นะครับ
คันนี้อยู่ลาน2นะครับ
ราคาเริ่มต้น 3,000
3,000 บาท
ลูกค้าอาจจะถามว่าขายจริงเปล่า โอ้โห
อันนี้ราคาขายจริงเลยครับ ขายจริงเลย
เราประมูลจบเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว รถเชฟออปต้า 2,000 บาทนะครับ บวกค่าดำเนินการรถยนต์เท่าไหร่
รถยนต์ค่าบริการอยู่ที่ 10,000 บาทครับ
10,000 บาท
ครับ
ราคารถเริ่มต้น 3,000 บาท ค่าดำเนินการ 10,000 บาท ค่าขนย้ายก็ไปดูเอาตามรายการ ลูกค้าศึกษาข้อมูลที่เรียบร้อยก่อนการทำประมูล เพราะว่า ระบบที่เราจะประมูลคือเป็นระบบ SA Auction
ใช่ครับ
ฉะนั้นลูกค้าต้องไปลงทะเบียนรถยนต์ 20,000 บาท มอเตอร์ไซค์ 5,000 บาท ประมูลกี่คันก็ได้
ใช่ครับ
ถูกไหมครับฉะนั้นอันนี้ราคาเริ่มต้น
ครับ 3,000 บาทครับ
3,000 ถ้ามีคนยก 3,000 จบ 3,000 เลย
จบเลยราคานี้เลย
จบราคานี้เลยค่าดำเนินการต่างหากก็ไปดูในเงื่อนไขเอา
ราคานี้เลย
แต่มันถูกมาก
ครับ โอ้ถูกมาก
โหหน้าร้านแม่ง 7
อันนี้ขับได้สตาร์ทติดแอร์เย็นนะครับปกตินะครับแม็กอยู่ครบเลย นะฮะแม็กอยู่ครบเลยสี่วงเลย
ครบเลย นะเดี๋ยวเราไปทีละคันก่อนให้เขาเห็นแล้วเดี๋ยวค่อยไปลง detail
ได้ครับ
ลูกค้าครับแชร์ด้วยแชร์ด้วยเผื่อเพื่อนๆท่านดูแล้วมีประโยชน์แชร์ด้วย เจ้าที่ฝากบอกว่าผู้ชมเท่าไหร่
550 คนแล้ว
550 คนฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับฝากดูในรายการเรามีรายการรถด้านล่างนะครับไปดูเลยว่ารถยนต์คันเท่าไหร่มอเตอร์ไซค์เท่าไหร่คันนี้เป็นไงต้น
ถูกต้องครับ โหคันนี้ 6,000 คันนี้เหมือนแบบโหถูกมากอันนี้เกียร์ออโต้นะครับ
มอเตอร์ไซค์ 6,000 ลำดับที่เท่าไหร่
ลำดับที่134ครับ
ดูลำดับเลย
134นะมีลำดับอยู่ตรงนี้นะครับ
134อันนี้ตัวอย่างนะลูกค้าเพราะมอเตอร์ไซค์เรามีอีก300กว่าคัน
ถูกต้องครับ
คือแม่งขายไม่ได้กูจะลดจนแม่งขายได้อะคือเอาให้แม่งขายได้อะแล้วมาดูข้ามมาดูคันนี้
รถคันนี้ขับได้นะฮะ
ข้ามมาดูคันนี้
คันนี้
คันนี้ 4,000 บาท
ลำดับที่
ลำดับที่
220ครับ ลำดับที่220อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ทั้ง2คันนะครับ
Honda Click i ถ้าเป็นส่วนมอไซค์เนี่ยครับเดินการเท่าไหร่ต้น
ครับ ค่าดำเนินการอยู่ที่ 2,000 บาทครับ
มึงเอกเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวโทษแค่
1,750
1,750โทษที
ค่าขนย้ายก็แล้วแต่มี200กว่าบาทไอ้300กว่าบาท500กว่าบาทแล้วแต่ฉะนั้นก็พูดง่ายๆจากราคาเนี้ยประมูลไปรวม
ครับ ครับ
ค่าดำเนินการบวกค่าขนย้ายเบ็ดเสร็จก็มาอีก 2,000 ก็ 6,000 บาท
ถูกมากอันนี้ราคาแบบโอ้โหอันนี้ขับได้ปกตินะครับไม่ได้ว่าขับไม่ได้ขับได้นะครับราคานี้ครับ
ใช่รถสวยนะโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่บอกก่อนครั้งที่แล้วมีประมูล
ครับ
Honda Click ไปจบ
โหถูกมากถูกแบบเหมือนได้ฟรีอ่ะเหมือนได้ฟรีครับเหมือนได้ฟรี
3,000 โหแม่งถูกชิบเป๋งเลยต้น ไม่แล้วผมเห็นงี้เยอะมาก
ครับ
อันนี้ตัวอย่างนะลูกค้าตัวอย่างนะรถยนต์พรุ่งนี้มีกี่คัน
ครับ รถยนต์พวกนี้เกือบ200คันครับเฉพาะของ CMB ก็130คันละ
อ๋อ
มีรถเข้าใหม่หมดเลย
รถยนต์200กว่าคัน
ใช่200กว่าคัน
แล้วมอเตอร์ไซค์อีก300คัน
ครับผม
11:11 น.
ครับ
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์นะครับจันทร์พุธศุกร์เสาร์พูดแล้วนะครับประมูลผ่านระบบ SA เท่านั้นอีกคันหนึ่งต้นอีกคันหนึ่งเป็นไง
คันนี้โอ้ อันนี้ผมบอกเลยคันนี้แหม ราคา
โหแม่งขับได้ด้วย
ขับได้แอร์เย็นอันนี้ยางสภาพยางฮันกุ๊กนะครับยางใหม่นะครับใหม่ครบเลยคันนี้
คือพูดง่ายๆคือรถติดขับได้
ถูกต้องครับขับได้
รถโอนได้
ครับโอนได้ปกติ
โอ้โหแม่งคันละ 8,000 ต้น
ถูกครับ
โอ้โหเพราะเห็นเพื่อนๆบอกว่าอยากได้รถราคาถูกรีวิวให้แล้วนะครับมาซื้อได้ซื้อเลยแต่ช่วงนี้ก็ถึงบอกราคาแม่งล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 งมาก
ใช่ราคาถูกมีแต่รถราคาถูก
คือไม่ซื้อเราไม่รู้ทำยังไงแล้ว
ครับ
คุณผู้ชมคอมเมนต์เยอะมากคำว่าเรารักสยามอินเตอร์การประมูล
แต่รถตาม ก็ผมบอกให้คอมเมนต์ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รีวิว <laughs> นะครับต้องคอมเมนต์อย่างนั้นเราถึงจะรีวิวให้แล้วเดี๋ยวมีคอมเมนต์อื่นตามมาสรุปรถ4คันนี้ต้น
ครับ
หมด4คันนี้นะ ราคาไม่เกิน 50,000 บาท
โอ้ถูกมาก
เบ็ดเสร็จแล้วไม่เกิน5 บาทมอไซค์คันนี้แพงกว่าอีก คันนี้120,000หมดนี่ ไม่เกิน 50,000 บาทรถยนต์2คันและมอไซค์อีก2คันประมูลพรุ่งนี้
ครับ
น่าสนใจ 11:11 น.
ครับ
สมัครให้เรียบร้อยรีบๆสมัครลงไปที่ line @sa.co.th แล้วเข้าไปดูรายการมีรถอย่างนี้อีกเยอะมากนะครับจากสยามอินเตอร์การประมูลใครๆก็ประมูลได้นะครับไม่รู้ขั้นตอนเดี๋ยวมีเจ้าที่คอยอธิบายให้มาเราอ่าน detail กันเลย
ครับ
คันแรกคันนี้เดี๋ยวจะลงรายละเอียดลึกว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะมา
อันนี้ ผมยังไม่ได้ดูนะครับว่าข้อมูลว่ามันปีอะไรเดี๋ยวผมจะดูตรงนี้เลยดูสดๆเลย
ยังไม่ได้ดูนะ เอาเลย ว่ากันเลยมาสตาร์ทติด
คันนี้นะฮะ รถไม่มีชนหนักนะครับ
รถเป็นไง
คันนี้ปี 2002 รถปี 2002 นะครับ
โอ้โหก็รถมันคันละ 3,000อย่าคิดมาก
อันนี้เครื่อง 1,500 นะครับ 3,000 บาทสตาร์ทติดขับได้นะครับเกียร์เครื่องปกตินะครับ
สตาร์ทติดปิดฝาดิปิดฝาปิดฝาเดี๋ยวขับให้ดูขับได้จริงไหมเกียร์ธรรมดา
ครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลยเดี๋ยวขับให้ดูลูกค้าขับได้จริงๆแต่อาจจะต้องมีซ่อมนะเพราะรถมันแค่ 3,000 นะประมูลลำดับที่2,200,158
ครับ
โอนได้โอเค ต้นกูปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยครับคันนี้คือพร้อมเอาจริงๆถ้าพูดถึงจริงๆไม่ต้องซ่อมแล้วนะเอาไปก็ใช้ได้เลย
พอดีลูกค้ามันเป็นเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาครับเกียร์ธรรมดา
ไม่ได้ขับมา30 ปีกูกลัว <laughs> ขับให้ดูว่าขับได้
อ้าว
ขับแค่นี้พอนะลูกค้านะ
เขาขับไม่ดังเลยนะ สภาพโอ้โหแบบ ราคานี่มันแบบ อ๋อแม็กอันนี้อยู่ครบ 4 วงนะ
จ บ ขับได้
ขับได้ครับ
สตาร์ทติดขับได้เชื่อหรือยัง
อันนี้
3,000 บาท
ภาษีไม่ขาดด้วยนะ ภาษีปี63นะครับ
แล้วรีวิวต่อไปซอกเสื้อเป็นไงภายในเป็นไงให้ดูเลยรถคันละ
กันยา อ่ะให้ดู
3,000 แม่งถูกมอไซค์ลูกค้า
นี่ฮะข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเบาะหนังเกียร์ธรรมดานะโหแอร์เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้โหไม่อยากเชื่อ แอร์เย็นดิ
น่าเนี่ยจับเบาะเย็นเลยนะครับ
เย็นเลย
สภาพข้างในไม่มีคือไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ก็คือมีแค่เบาะหนังแค่นั้นที่มันมีแบบ
โหรถคันละ 3,000 ลูกค้าช่วยแชร์ด้วยช่วยแชร์
เป็นรอยแค่นั้นเอง
บอกจำนวนด้วยบอกจำนวนด้วย
อันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้าย
1,700 พรุ่งนี้ประมูลพรุ่งนี้ประมูล 11:11 น.มีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์เยอะไม่ต้องห่วงแต่ต้องลงทะเบียนเรียบร้อยเนี่ยภายในสวยไหมกิฟเลยรถ 3,000 ค่าดำเนินการไม่เกี่ยวนะค่าดำเนินการ10,000แต่ราคารถอ่ะ 3,000 ประมูลราคาขึ้นละ
ถู
2,000 บาท
กกว่ามอเตอร์ไซค์อีก
โอ้โหแม่งก็ยังดีอยู่เยอะอะ
ราคาถูกมาก รถไม่มีแบบชนหนักนะครับ ไม่มีนะ เอาให้ดูเลย
ไม่ อยากจะแจกอยากจะแจก
อาจจะเลอะๆหน่อย
อยากจะแจก
ไม่มีชนหนักนะครับ
ใครบอกว่าเห็นด้วยกับการแจกพิมพ์คำว่าสยามอินเตอร์แจกรถ สยามอินเตอร์แจกรถจริงพิมพ์มาเลยถ้าครบ 1,000 คน เดี๋ยวครั้งหน้าแจก <laughs> ไม่ใช่ครั้งนี้ลูกค้ามอไซค์แจกไป4คันแล้วครับรถยนต์แจกไปคันหนึ่งนะครับคันนี้น่าสนใจมากพิมพ์เลยสยามอินเตอร์การประมูลแจกรถจริงครบ 1,000 เดี๋ยวแจกคันหนึ่ง <laughs> มีจริงมีจริงเฮ้ยแต่ไม่ถึงพันหรอกพูดเล่นนะอ่ะภายในเป็นไงตรงนี้เป็นไง
ดูรอบๆสวย
ตรงนี้โอเคไหม
คือสภาพทั้งคันเนี่ยไม่มีชนหนักนะครับ ขอย้ำนะ ไม่มีชนหนักนะครับที่เอามาโชว์นะครับไม่มีชนหนัก
ให้มันรู้ไป รถคันละ 3,000 พรุ่งนี้ขายไม่ได้ พรุ่งนี้ทุบทิ้ง อยากจะขายรถอย่างนี้มีเยอะ มีเยอะครับมีเยอะ ขายไม่ได้ก็เยอะลูกค้า
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่มาโชว์ให้ดูแค่นั้นเองมีอีกหลายคัน
ตัวอย่างให้ดูตัวอย่าง ย้ำลำดับที่2158 2158 3,000 ราคาเริ่มต้นประมูลลูกค้าอย่ามาอย่างนี้นะครับก็บอกลูกค้าก่อนบางคนบอกว่า เฮ้ย 3,000 บาทไม่จบราคานี้หรอก
ครับ
รู้ได้ยังไง กูอยู่หน้างานอยู่ผมอยู่หน้างานมาอยู่มันขายราคานี้มันจริงๆเมื่อสัปดาห์เมื่อวันพุธที่แล้วก็ขายออปต้าไป
มีมาแล้วครับ
2,000 บาทเองนะครับราคามันเท่านี้จริงๆนะครับใครมีเงินซื้อได้ซื้อแต่อย่าไปหวังสภาพมันจะ perfect
ครับ
ขับได้ราคานี้ก็ดีแล้ว
ครับ
ตัวนี้เบ็ดเสร็จก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนิดๆหมื่นต้นๆ
หมื่นต้นต้น หมื่นต้นต้นๆครับ
แต่หน้าร้านขาย 6-7 หมื่น
โหประมาณนั้นเลยครับ
ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
อันนี้ตัวอย่างแรกคันแรกให้ไปดูด้านหลังที่จะเข้าประมูลอ่ะสองด้านหลังสองด้านหลัง นะ200กว่าคัน ไอ้ที่ขายไม่ได้ก็ปรับราคาลงเรื่อยปรับมึงจนเบื่อปรับจนคนขายได้อ่ะโอเค อ่ะมาต่อ
ครับ
อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งอ่ะมอเตอร์ไซค์ต้น มอเตอร์ไซค์ ได้ไหมรีวิวเป็นป่าวมอไซค์มา
มอไซค์โอ้มอไซค์ต้องโจ้แต่ว่ามาเดี๋ยวผม
ต้องโจ้ไม่เป็นไรฟีโน่
สตาร์ทเครื่องได้
อันนี้สตาร์ทเท้า
อ๋อสตาร์ทเท้าเหรอ
ฟีโน่คันละ 6,000 เอาสิ
เดี๋ยวลองดูว่า
6,000 บาทถูกมากๆเลย
รถ 6,000 สตาร์ทแล้วจะเป็นยังไง
สตาร์ทก็เป็นสตาร์ทรถนั่นแหละต้น
เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูเลย
นะ 6,000 บาทราคานี้นะครับเริ่มต้นประมูล 6,000 แต่ครั้งที่แล้วคลิกจบ 3,000 บาทอันนี้จบ 6,000 ก็เป็นไปได้คนยกไม้เดียวก็จบ 6,000 ถ้ามีคนสู้ก็ปรับเป็น 7,000 8,000 บาทค่าดำเนินการ 1,750 ค่าขนย้าย250 บาทหรือ300ไปดูในรายการเอาตอนนี้มีรายการยังแบงค์
นี่
มีรายการแล้วกดเข้าไปกดเข้าไป
ตรงนี้ฮะตรงนี้ตรงนี้
ดู
ไลฟ์สดมา กดเข้าไปเลยกดนี้ เด้งมาเลย นี่รายการรถเราก็เลือกเอา
ให้เห็นให้ก่อน รายการรถรายการรถเห็นไหม
เลือกหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามนี้นะฮะนี่เลือกคันไหนมาดู
มีรายการรถอยู่ หัดกดหน่อยลูกค้าอย่าถามเยอะย้อนกลับ
ยังไงเอาอีกทีเอาอีกทีอ่ะ
ย้อนกลับย้อนกลับ
นี่ครับนี่ปักหมุดไว้แล้วแอดมินปักหมุดไว้แล้ว
กด ปัดหมุดไปแล้วก
อ่ะกดไปแน่แค่นั้นเอง
ด นี่รายการอะไรรถยนต์มอเตอร์ไซค์
รายการรถยนต์ครับ
มีแล้วมีตัวตนจริงๆราคามีทะเบียนทุกอย่างโอนได้นะดูข้อมูลที่เรียบร้อยก่อนเรารีวิวให้เห็นว่ามีจริงเป็นไง
ติดครับ 6,000 บาท
ขับได้ไหม
ขับได้ครับ
เอาขับเลย
เดี๋ยวลงกัน
ไป ขี่ได้ซ้อนสองห้ามซ้อนสาม ขับได้จริงๆลูกค้าไม่ได้พูดเป็นเล่น
นี่ 6,000นะครับเดี๋ยวรอบๆนี้เลยแล้วกัน
6,000 บาท ไปเลย จอด ตรงนี้
โอ้ดับพอดีเลย
ดับพอดีเลย
ขับได้ฮะขับได้ปกติ
เรียบร้อย
เดี๋ยวไปจอดตรงนู้น
โควต้ากันขับจอดไหนจอดนู้นเลยรีวิวเสร็จแล้วดิไปจอดนู้นเลยไม่เป็นไร
จอดนู้นเลยฮะเอาเห็นแล้วก็ต้องจอดตรงนั้น
มาอีกคันนึง คันนี้ยังไม่ได้เข้าสัปดาห์นี้นะคันนี้แต่คาดว่าจะเข้าเดือนนี้ประมาณ
ให้ติดตามไว้ก่อนพี่
ติดตามไว้กดติดตามไว้คันนี้น่าจะมาสักแสนต้นๆ
แต่ถูกกว่าแน่นอนถูก
Z800
สวยๆ
ขายไปแล้วประมาณ 7-8 คัน Z800 รถสวยมากปีแค่ 2-3 ปีเองป้ายแดง
โอ้ อันนี้เรามีหลายคันนะฮะ
เกือบ 500,000 แต่ขายไป100,000 120,000 ทั้งนั้นที่อื่นเราไม่รู้เราจะขายราคานี้ คันนี้สตาร์ทให้ดูกูรีวิวหลายครั้งแล้วเหมือนมีคันเดียวเลย เหมือนมีคันเดียวเหมือนมีคันเดียวอันนี้120,000คันเนี้ยแพงกว่า4คันนี้อีกสำหรับคนที่อยากได้ เห็นไหม รถโอเคมากแล้วเราก็เข็นไป ขาเราถึงแล้วเราก็เข็น ทำไมเราไม่ขับ คันนี้120,000แพงกว่า4คันนั้น ตาผมเสียว ผมกลัวเพราะพื้นมันเลื่อนเดี๋ยวไปโผล่นู่นไปโผล่นู่น
เสียงเครื่องมันแน่นมาก เดี๋ยวยกล้อโชว์
ขอพี่เอ็มกลับมาได้แล้วพี่เอ็ม ไปไหนแล้วเนี่ย ยูเทิร์นออกถนนแล้วสงสัย
จะออกไปไม่มาไปไม่มาแล้วไปไม่มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยูเทิร์น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหมันแรงมากลูกค้าต้องขับระวังระวังนะครับขอยืมไฟแนนซ์มาขับยังไม่ได้ซื้อนะบอกไว้ก่อน โอเค โอเค รถสวยสวยกิฟเลย เดี๋ยวอันนี้ประมาณสัปดาห์ ปลายสัปดาห์เดี๋ยวจะรีวิวคันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะมาต่อรถถูกมากกดแชร์ด้วยลูกค้าถ้ามีประโยชน์กดแชร์เพื่อนๆ
ผู้ชม1,900แล้วครับ
1,900อยากถึง 7-8,000 ได้ไหมอ่ะ 4,000 บาทมอไซค์คันนี้ปีอะไร
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเดี๋ยว
ลำดับที่
ลำดับที่222อ่ะผมดูปีเลยเนี่ย
220 ดูในรายการเลยครับ
ปี2009
อันนี้แค่ตัวอย่างนะตัวอย่างนะ
ปี 2009นะครับ
ราคานี้เลยถ้าประมูลในระบบปรับขึ้นครั้งละ 1,000 บาทนะครับแต่วันเสาร์ไม่เกี่ยววันเสาร์นี่ ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับตามนั้นเลย
4,000 บาท
แต่ลูกค้าประมูลในระบบรับรถเองนะไม่ได้บริการส่งให้นะต้องมารับรถเองนะถ้าจะส่งต้องบอกนะมันมีค่าจัดส่งประมาณคันละ 1,500 ทั่วประเทศ
จัดไฟแนนซ์ต้องยื่นก่อนหรือเปล่าครับ
ยื่นก่อนเลยยื่นก่อนเลยไม่ทันคันนี้ไปเอาคันอื่น ได้ไหม
ไม่ติด เมื่อกี้ติดอยู่นะ
ไม่เข้าใจคือเครื่องมันเงียบมากลูกค้าไม่เข้าใจหรอก
เอ้าโอ้โหตายแล้ว
นี่
โอ้พี่ต้น
ทำไมผมกดไม่ติดอ่ะ
มันไสยศาสตร์
โอ้เสียเลย
ทำตัวดีๆนะตัวเอง เดี๋ยวขายไม่ได้ 4,000 ลูกค้าแม่งจากบิ๊กไบค์มาขับตัวนี้ Honda Click i เป็นไง
แต่เครื่องดีกว่า
ไม่ธรรมดา
ไอ้เหี้ยตาไม่ติดอ่ะ
ฮะไม่รู้ ก็แกขึ้นทีเดียวติดเลย
4,000 ลูกค้าอย่าคาดหวังมากเอาไว้ขับได้พอใจพอนะ 4,000 บาทราคาเริ่มต้น 4,000 บาทราคาจบก็ประมาณนี้แหละอย่าไปโอ้โหมันจะไปจบ 7-8,000 ไปไม่ได้คือเปิด 4,000 ก็จบ 4,000นะ
พอดี 6,000 พอดีครับไม่ถึง
แต่มันมีหลายคัน
6,000 ด้วยนะคันนี้ถ้ารวมค่าบริการ
อ่ะอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งคันนี้เห็นต้นบอกสวยมากเลย
โอ้คันนี้ อันนี้นะครับ
รถยนต์อีกคันหนึ่ง
อันนี้เป็นปี 96
ขับได้ด้วย
เป็นตัว Exterior อันนี้เป็นปู่ของ Camry นะครับ Exterior 1.6 GLI นะครับ
8,000 บาท
8,000
ลูกค้าครับ 8,000 นี่เคาะแล้วขายนะครับไม่ใช่เคาะเปิดราคาแล้วไม่ขายนะเราเปิดแล้วขายนะครับ 8,000 มีคนกดคนเดียวขายเลยถ้าไม่มีคนสู้นะครับโอเคมีอีกเยอะมีอีกเยอะอยากออเดอร์บอกเจ้าที่ add ไปที่ @sa.do.th ลำดับคันนี้ลำดับที่
266 ครับ
66
60ไม่ละเอ้ย2066ละ
ล้านสอง
ลาน2ลำดับที่
ล้านสองลำดับที่ 66นะชั่วโมงหนึ่ง30
66ครับ
คันอันนี้ก็ชั่วโมงที่2สตาร์ทติด
ชึ่งเดียวติดแอร์แบ็กด้วยนะ
เงียบ เงียบเงียบ
คันนี้มีถุงลมด้วยนะครับ
ยังไม่ได้ใช้ อ้าว
เดี๋ยวผมยังไม่ได้เปิดแป๊บนึง
เหมือนเปิด
เปิดแล้ว
โอ้โห คานเดิมลูกค้า
นี่ คานเดิมนะ
2,100 คนดู
คานเดิม
เครื่องนิ่งไม่มีสะดุดนะครับ
แชร์ ลูกค้าแชร์ด้วยช่วยแชร์ให้หน่อยหนึ่งถ้าเห็นมีประโยชน์จะได้รีวิวให้ดูบ่อยๆนะช่วยหน่อยทำมาหากินนะเราจะอยู่ได้ตอนนี้โควิดเราไม่ให้คนเข้ามาในพื้นที่ในวันประมูลแต่ถ้าวันไม่ประมูลเข้ามาได้โอเคมาดูรถก่อนได้แต่กำหนดคนแค่5คนนะแต่ถ้าวันประมูลเราไม่ให้เข้ามานะครับแต่ถ้าเป็นวันทั่วๆไปเข้ามาได้ทุกวันนะครับกำหนดคนแค่5คนนะป้องกันโรคโควิดคานเดิมนะ
เดิมครับเดิม
คานเดิมสวยเลยนี่สวย
ไม่มีชนนะฮะ
สวยโทษ ข้างหน้าเดิมเลย
เดิมไม่มีชนฮะเดิม
ตัวนี้หน้าร้านขายเท่าไหร่ต้น
โอ้คันนี้ต้องมี60,000อ่ะผม 60,000เลยผมว่าต้องมี 60,000
อ่ะปิดฝาปิดฝา มาดูด้านข้างต้นด้านข้าง ด้านข้างมาลูกค้ามาเลย
อันนี้สีมีริ้วรอยนิดหน่อย
โอ้ยสีทำทั้งคันอย่าไปซีเรียส
นิดหน่อยมีริ้วรอย
15,000
ถูกต้องครับไม่เกิน
ภายในเป็นไงภายในอ่ะเราไปดู
อันนี้ เกียร์ออโต้นะครับมีถุงลมด้วยนะครับ
วันนี้เราดูผ่านช่อง YouTube กับทาง Facebook Live เปิดท้ายเลยต้น คันนี้เมื่อก่อนเคยใช้กำไรดีมาก
โอ้อันนี้
โอ้ยท้ายสวยนี่นา
ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะขายดีมากนะครับรุ่นนี้
โอ้ยท้ายสวยด้วยภายในก็ใช้ได้นะ รถปี 2000 อะไรนะ
ปี96ครับ1996
ก็24 ปี
ใช่ครับรถปีจะ
รถ 24 ปี
เยอะหน่อยแต่รถสวย
ตั้งแต่สมัยผมเป็นวัยรุ่นนะครับอายุตอนนั้นก็มาสัก10 กว่า เฮ้ยแต่ซอกเซิร์กเดิม
ไม่เดิมเดิมจริงๆคันนี้ท้ายเดิมจริงๆไม่มีชนนะ
เดิม ซอกเซิร์กเดิมเดิมตะเข็บเดิมทุกอย่างเดิมรายงานถ้าไม่เดิมเอามาคืน
เดิมหมด นะฮะ
นะมีหลายคันอย่างนี้นะโอเคดูภายในไหมดูภายใน
ภายในสวยคันนี้เป็นรอยทำให้ดี
สีทำทั้งคันไม่ต้องกลัวภายในโอเคไหม รถขับได้ไปต้น
ขับได้ปกติครับขับได้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้
ขับได้ด้วย แอร์เย็นอ้าวเจ้าที่นั่งเบาะหลัง ไปพาไปขับ
เดี๋ยวเปิดข้างหลังก่อน
เดี๋ยวพาไปพัทยา พัทยาปิดเนี่ยว่าลืมไป ต้นมานั่ง
ครับ
ถ่ายเลยรถขับได้ลูกค้าไม่ใช่เอารถขับไม่ได้มานี่ของจริงขับได้หมดนะครับ
อันนี้แอร์เย็น
เปิดไฟไฟติดแอร์เย็นด้วยแอร์เย็นนี่ให้ดูเลยเฮ้ยถ้าเราไปไกลนี่มันจะได้ไหม
ได้ครับได้ครับคัน
ได้ไหม
นี้ยางสภาพยางนี่อยู่ประมาณ 70-80%
ไม่ ไอได้นี่คือหมายว่าสัญญาณไปได้ไหม
อ๋อ
ฮะ ได้นะโอเค อ๋อมันมืดเหรอเปิด
เปิดได้
กระจกเปิดกระจก กระจกคู่หน้าเปิดได้คู่หลังเปิดได้
กระจกไฟฟ้านะครับ
มันมืดเหรอ มืดเหรอ
ไลฟ์สดได้อยู่ครับ
อ๋อโอเคนี่ขับได้ลูกค้า
มีเกียร์ออโต้นะฮะ
ไม่ใช่ขับไม่ได้นะบอกก่อนคันนี้เท่าไหร่ต้น
คันนี้โอ้โห
8,000 บาท
8,000 บาท
ลำดับที่
ลำดับที่66ครับ2066ลาน2นะครับ
นี่ขับได้เดี๋ยวขับไปดูมอเตอร์ไซค์พวกนี้ไม่ใช่มีแค่นี้ลูกค้าบอกให้เลยไลฟ์แม่งทุกวัน ขายได้ครั้งละ 10-20% จะบ้าตาย อยากจะขายใจจะขาดไอ้คันที่ถูกถูกก็ไปเหลือเกินไอ้คันไม่ถูกก็ปรับราคาลงปรับมันจะติดดินอยู่แล้วครับจะแจกรถแรกแจกแถมอยู่แล้ว เดี๋ยวขับไปแล้วพาไปลงดูรถมอเตอร์ไซค์ต่อ
อันนี้เกียร์ smooth มากเลยนะเกียร์นิ่มมาก
เฮ้ยใช้ได้นะ 8,000 นี่ผมว่าโอเคนะดีขี่มอเตอร์ไซค์
ผมว่าถูกโคตรถูกเลย
รวมนู่นนี่นั่นอีกประมาณ10,000 กว่าบาทคันนี้นะถ้าแม่งไม่วิ่งนะมึงเอ้ย
หมื่นกว่าบาท
ปิดบริษัท ไปออกไปดูมอเตอร์ไซค์ไป ต้องใส่อารมณ์เรื่อยเหลือเกิน ทำไมรีวิวก็ต้องใส่อารมณ์ขนาดนี้วะกูไม่เข้าใจเหตุผลลูกค้าเท่าไหร่เท่าไหร่
2,100 คนแล้วครับ
เท่าไหร่นะ
ผู้ชม 2,100 คนแล้วครับ
ต่ำกว่า 2,000 ปิดเลย คือถ้าคน drop ลงต่ำกว่า 2,000 ปิดเลย ปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนี่มอไซค์ลูกค้า เนี่ยประมูลไม่รู้กี่ครั้งแล้วมันก็จบนะลูกค้ามันก็จบทีละครึ่ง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 พรุ่งนี้300คันลูกค้า โอ้โห
อันนี้เข้าลำดับเรียบร้อยแล้วนะ
นี่ เหนื่อยมากเลยพูดอย่างนี้อันนี้คืออะไร
อันนี้ลูกค้ามารับครับ
ลูกค้ามารับเห็นไหมเนี่ยลูกค้ามารับเห็นไหม
ครับ น่าจะใช่ลูกค้ามารับ
เนี่ยลูกค้ามารับเนี่ยประมูลไปขายกันกำไรคันหนึ่งต้องมีมา 3,000 ถึง 10,000 นะ
ครับ ครับ
ก็ผมว่าฟังได้นะครับพรุ่งนี้
ได้ครับได้
11:11 น.
ครับ
ซื้อได้ซื้อเลยนะ <laughs> เนี่ยพรุ่งนี้มอไซค์3เท่าไหร่วะกี่คันวะ
300 กว่าคันครับ
ถึงเหรอ
ถึงครับถึงฮะเมื่อกี้ถามมาแล้ว
เอ้าเหรอหมดเนี่ยนะ
ครับ
ลูกค้าแม่งลดลงมาเรื่อยลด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 จนที่จะแจกฟรีอยู่แล้วลูกค้าซื้อเราเหอะรีวิวหลายรอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอบนี้ไปมันก็มารถใหม่เรื่อยๆมาเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ่ะเดินดูไป อันนี้ก็มอไซค์พรุ่งนี้นะเข้าระบบไปเข้าระบบนะลงทะเบียนมัดจำป้าย 5,000 บาทไม่ประมูลไม่ได้เอาเงินคืนนะไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นแต่ถ้ายังไม่ได้รถทิ้งเงินไว้ก่อนประมูลครั้งต่อไปจันทร์พุธศุกร์นะแต่ Facebook Live เสาร์นี้50 คัน
ครับ
ไม่พอด้วยเพราะว่าตอนนี้ส่งไม่ทันว่ะ
นะฮะ
ขายดีมากส่งไม่ทันผ่าน Facebook Live เนี่ยดูเนี่ยโอ้โหดูดิซูซูกิ
อันนี้เพิ่งล้างนะฮะ
รุ่นอะไรเนี่ย ดูคันเท่าไหร่วะ GD เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ 6,000 ราคาเปิดเหรอ 6,000 บาท มาดูเฮ้ยจะมาลำดับนี้วะ
อันนี้ปีใหม่นะครับผมว่ารถ
ไม่ลำดับมันใช่เหรอ
เดี๋ยวผมดูปีให้ว่าปีอะไร
ฮะ
อ๋อปี16
อ๋อขับไม่ได้แล้วทำไมลำดับเป็นอย่างเงี้ย
ปี16
มันเขาให้ขึ้น44
อ๋อขับขึ้นไม่ได้ลูกค้าคือมันอยู่มานานละลำดับที่4 4 2 3 4 2 3 6,000 บาทอย่างเงี้ยขายไม่ได้ลูกค้าอ่ะอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วคันนี้ล่ะสตาร์เลียนเนี่ยโอ้โหรถแม่งอย่างสุดยอดเลย
อันนี้น่าจะไม่
อย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่
อันนี้จะไม่ถึงหมื่นน่าจะหลักพัน
เฮ้ยแล้วมันจะ 300ได้ไงว่าดูรถมันไม่น่าถึง300ปักธงปักธงคือเอ้ย รถกี่คันเนี่ย